สวัสดีครับหลังจากที่ผมได้ปล่อยไปแล้ว EP หนึ่งนะครับ การสร้างตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกเมื่อเลือกแล้วก็ให้ไปซ่อนหรือว่าแสดงส่วนที่เราต้องการนะครับ ซึ่ง EP แรกผมใช้ JavaScript แบบ Basic นะครับ ก็เป็นแบบพื้นฐานของ JavaScript นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการเขียนแบบสั้นๆนะครับ โดยใช้ jQuery เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงนะครับ แบบ Basic กับ jQuery เนี่ยมันต่างกันสั้นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาตามนี้เลยนะครับ EP สอง นะครับผมจะเปลี่ยนผมจะเอาไฟล์เดิมนะครับของ EP หนึ่ง แล้วก็มาแปลงนะครับ เพราะว่าของเดิมนะครับตรงนี้ส่วนของฟอร์ม ส่วนของในฟอร์มตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แต่ที่ต่างกันก็คือผมจะแนะนำตรงที่เป็นคำสั่งของ JavaScript ตรงนี้นะครับ ผมจะดึง ผมจะอ้างอิงข้อมูล โดยใช้โค้ดของ jQuery นะครับ ซึ่งจะให้สั้นแต่ก่อนอื่นที่เราจะใช้โค้ด jQuery นะครับ เราต้องมี ซี ดี เอ็น ของ jQuery ก่อน ตอนนี้เรายังไม่มีครับ ก็ไปเปิด Google นะครับ ผมก็จะค้นหาพิมพ์คำว่า ซี ดี เอ็น แล้วก็เว้นวรรคนะครับ jQuery นะครับ จากนั้นนะครับท่านก็สามารถเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูแรกก็ได้ อันที่สองก็ได้ อันที่สามก็ได้ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ สมมติว่าผมจะเอาตัวแรกเลยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นเวอร์ชันไหน เวอร์ชันสาม ขึ้นไป เวอร์ชันสอง เวอร์ชันหนึ่ง ผมจะเอาเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สามจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ และก็สามารถเลือกได้อีกว่าต้องเอาแบบ uncompressed หรือว่า mini ก็เลือกได้เลยนะครับ ผมก็เอาแบบ uncompressed เลยนะครับ ก็คือเป็นตัว ตัวนี้เลย อ่ะ ก็ก๊อปคัดลอกมานะครับ จริงๆอ่ะจากที่อื่นก็ได้นะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ได้หมด หลังจากที่ผมก๊อปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแทรกนะครับ ผมจะมาแทรกในส่วนของ index นะครับ ใน index เนี่ยผมจะแทรกในส่วนของ head นะครับทำไมถึงผมใส่ใน head จริงๆ ใส่ที่อื่นก็ได้ แต่ใส่ใน head เนี่ย พวก jQuery อ่ะบางทีถ้าเราไปใส่ด้านหลังบางทีโค้ดมันมายังไม่ถึงอาจจะทำให้ error ได้นะครับ ผมก็เลยจะนำมาใส่ตรงนี้เลย ใส่ใน head ให้มันโหลดก่อนนะครับ ผมก็ก๊อปวางนะครับ ตรงนี้เป็น ซี ดี เอ็น ของ jQuery นะครับ ย้ำนะครับต้องมี ซี ดี เอ็น ของ jQuery ด้วย ไม่งั้นไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ผมก็เปลี่ยนและเป็น jQuery นะครับ จากนั้นผมจะมาแปลงฝั่งนี้นะครับ ก็คำสั่งเดิมนะครับ document dot query selector ตรงนี้ถ้าเป็นแบบ jQuery เราก็ใส่แค่ dollar sign อ่านะครับ เราก็ใส่แค่ dollar sign แทนที่นะครับ อ่าที่ผมชอบใช้อ่า query selector เพราะว่ามันรูปแบบมันก็เหมือนกับ jQuery นี่แหละ ข้างในเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าด้านหลังมันจะแตกต่างนิดนึงนะครับอ่าส่วนตรงนี้เราสามารถใช้คำสั่งแบบสั้นๆได้เลยนะครับ set attribute style display block เราก็เปลี่ยนแบบสั้นกว่านี้นะครับ style display block หมายความว่าให้โชว์ก็คือเราเปลี่ยนจากคำสั่งยาวๆนะครับ ให้เป็น show แล้วก็วงเล็บเปิดปิดแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากคำสั่งเดิมยาวๆนะครับ document query selector หรือว่า document query selector all ถ้าจะเอาแบบเลือกทั้งหมด ถ้า selector ตรงนี้มันก็เลือกแค่อันเดียวนะ selector all มันก็เลือกทั้งหมดนะครับ ตัว jQuery เนี้ยก็เหมือนกับ selector all นั่นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะตามด้วย dot show วงเล็บเปิดปิดแบบนี้นะครับจบแล้ว จากคำสั่งยาวๆนะครับส่วนถ้าต้องการให้ซ่อนบ้างนะครับตรงนี้ข้างหน้าก็เปลี่ยนเป็น dollar sign นะครับ แล้วก็อ้างอิงด้วย ไอ ดี หรือว่าจะอ้างอิงด้วย class จะอ้างอิงด้วย tag name จะอ้างอิงด้วย name หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถอ้างอิงได้เหมือนกับ query selector นั่นแหละนะครับ แต่ว่าด้านหลังตรงนี้ถ้าเราต้องการซ่อนเราก็ใส่ dot hide แค่นี้ครับ สั้นจริงๆครับ ฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะแทนที่หมดเลยนะครับ แทนที่ด้วย dollar sign จะแทนที่ด้วย dollar sign ไปก่อน จะเห็นได้ว่าโค้ดของเราสั้นขึ้นนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปเขียนโค้ดยาวๆนะครับ ถ้าเราใช้แบบ jQuery ตรงนี้เราก็ดูนิดนึงครับว่าตรงนี้ซ่อนก็คือ hide นั่นเองนะครับ จริงๆเขียนก็แป๊บเดียวเองไม่ต้องก๊อปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ซ่อนเหมือนกัน hide ส่วนตรงนี้ผมจะข้ามไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแก้ตรงนี้ก่อน จะลืมไหมเนาะโอเคนะครับ จะแก้ตรงนี้ก่อน แต่อย่าลืมนะครับ เพราะว่าคำสั่งข้างหลังพอเป็น jQuery คำสั่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางทีถ้าเราลืมแก้เนาะถ้าเราลืมแก้ มันก็จะทำให้ error ขึ้นมาได้นะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ผมจะเปลี่ยนด้านหน้าก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นว่ามันสั้นมากนะครับอ่าตรงนี้นะครับ display block ก็คือเราต้องการให้โชว์เราก็เปลี่ยนจากยาวๆแบบนี้ก็ dot show ไปเลยวงเล็บเปิดปิดนะครับอืมสะดวกมากเลยนะครับ และเราจะเห็นได้ว่าคำสั่งของเราเนี่ย สั้นมากนะครับอืมจากก่อนหน้านี้คำสั่งยาวๆเนาะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ remove attribute require ตรงนี้ถ้าเราต้องการให้ลบอของ jQuery นะครับ เราสามารถใช้ attr แล้วก็เราพิมพ์คำเดิมนะครับ ใน attr ก็ต้องมีสอง สองชุดเหมือนกับ set attribute นี่แหละครับ ต้องมี สอง ชุด เราก็ใส่เหมือนนี้เลยนะครับอ่าเหมือนเป๊ะเลย เราใช้ require false นะครับอ่า F A L S E ที่ต้องเมื่อเราต้องการให้ลบ require ก็ใช้ require false แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สั้นเหมือนกันอ่านะครับ ส่วนตรงนี้ เราก็เปลี่ยนเป็น require true เนาะ R U E copy paste paste นี่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับของ อี พี แรกผมได้ทำให้ดูวิธีการเข้าถึงแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าของเรามี ไอ ดี อยู่แล้ว ของ อี พี นี้ผมจะทำให้สั้นนะครับ เนื่องจากว่าเรามี ไอ ดี อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เราจะยิงตรงไปเลยไม่ต้องเข้าไปที่ div ก่อน ไปหา ไอ ดี ตัวนี้แล้วก็ดูข้างใน ไอ ดี ตัวนี้ว่ามี select ไหม ถ้ามี select อ่ะก็ให้เปลี่ยน อันนี้ผมจะยิงตรงเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น select ของอ่า prefix อ่า prefix name ชุดนี้เนาะของอันแรกก็คือเข้ามาถึง div นี้ก่อนแล้วก็ดูในนี้ที่มี tag select นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ ไอ ดี ของเรานะครับอย่าซ้ำกันนะครับ ไอ ดี ซ้ำกันไม่ได้ ผมก็ copy ไอ ดี นี้มาแทนที่เลยนะครับอ่าไม่ต้องใช้แบบยาว ก็คือเอาแบบนี้เลย prefix อ่ะส่วนอันนี้เดี๋ยวเรามี สอง จุดเนาะเราเปลี่ยนให้ครบ สอง จุดเลยอันที่สองนะครับ ชื่อชื่อก็คือตัวนี้เลย ไอ ดี first name copy อ่า f name ตรงนี้เนาะเราก็เปลี่ยนเป็น first name มี สอง จุด เราก็ใส่ สอง จุดลงไป แล้วก็อันที่สามก็คือนามสกุล last name copy ให้เอาส่วนที่เป็น ไอ ดี แต่ว่าตอนนี้ผมได้สร้าง ไอ ดี กับ name เหมือนกันเนาะ ก็วาง สอง จุด เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับว่า ผลเหมือนกันไหมอ่ะ ในเมื่อเราเขียนสั้นนะครับ ซึ่งสามารถประหยัดเวลาเขียนได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูผลว่าผลออกมาเหมือนกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าผลออกมานะครับ ตอนนี้ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมยังไม่ได้ refresh นะครับ ยังไม่ได้ refresh ไม่แสดง แล้วก็กดบันทึก ก็ให้ป้อนตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้า หน้านี้ด้วย จะไม่มี error นะครับ แสดงก็จะขึ้นมาหน้านี้ เดี๋ยวผมลอง refresh ดูนะครับ อ่า ตอนนี้ผม refresh แล้วนะครับ ตอนนี้เวลาแสดงก็จะแสดงปกติเนาะ ไม่แสดงก็จะถูกซ่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เวลากดปุ๊บตรงนี้ก็จะให้บันทึกตรงนี้ก่อนนะครับ แสดงว่าพอซ่อนปุ๊บจะต้องไม่มี อ่า ไม่มี error ครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมปกติโดยใช้โค้ดแบบ jQuery ซึ่งสูตรของเราก็จะสั้น เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปชมได้ใน Blogspot ของผมนะครับ แล้วก็ผมจะแจกโค้ดในบล็อกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ